ผมสวัสดีครับตอนเช้าครับผม เช้ามือวันที่ห้า พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม วันนี้ได้มีโอกาสเอาเจ้าเมษาออกมาควันเช้าครับผม หาวจัดประลัดบอกเลยครับผมตัวนี้ มองป้ายมือผมนี่คือปลาซาเลยครับเด้อ ปลาซาบ้านอำนาจที่อยู่ติดกับบ้านผมห่างจากบ้านผมกิโลนึงนี่แหละครับผม นี่ครับมองป้ายมือผมนี่ครับนี่มองเผาผีครับนั่นศาลาสวดศพครับผม นี่คือปลาย่าง นี่คือหมองปลามั่นเขากำลังแต่นี่ครับนี่ติดบ้านครับ นี่บ้านครับ นี่หมองปลายมือผม หาวจัดประลัดบอกเลยครับผม ตีตะไลเขาตัวนี้ครับผม แล้วก็มาเขาตัวนี้ครับผม เขาป้ายยอดบักเมษาครับผม เมษาคู่หนึ่งหนึ่งยกครับผม ลงเขามาเทียบกิ่งนี่ครับผมงาใต้ต่ำๆนี่ครับผม แล้วก็วื้อเขาหาบักเมษาครับผม ได้คนละยกครับผมนั่นครับเจ้าเมษาครับ นี่ครับปลายมือผมนี่ครับ นี่ครับผม ตัวนี้เสียงไงครับผมนะครับผม ก้างไปไงนั่นละผู้คนมักเสียงหน่อยเพิ่นก็ว่าเสียงไงล่ะครับผม นี่ครับ นี่ครับปลายมือผมดอแดนี่ครับผมกล่องประซุ่มโอเค นี่ครับผม จัดเลยเด้อครับผมแต้มที่เจ็ดของเจ้าเมษาครับผม ไม้ป่าไม้ดอนครับผมไม้ติดบ้านครับผมในป่าซ่า บ่มีผู้ใดเข้ามาหรอกครับ ญาติพี่หลอก นี่ครับผมตอนนี้เจ็ดโมงสามสิบห้าแล้วครับผม ผมใส่ประมาณสิบห้าที่ครับผม ตะไลสามรอบครับผม รอบที่สามของเขาป้ายนี่เลยครับผม เมษาคู่ครับผม ลงมากิ่งนี่ครับผมงาใต้นี่ แล้วเขารวมต้นแล้วครับผม เขารวมต้นแล้วครับ เขาแล้วก็ได้คนละยกครับผมเมษาได้อยู่สามยกนี่ละ เพิ่นได้ยกหนึ่งโดนเลยครับผมห่วงจัดประหลัดบอกครับผม หยุดคลิปกันครับ ครับผมมาแล้วครับผมนี่ครับ เสียงไงครับผม เมดเอเลดครับผม น้ำปีกแน่นตึบแล้วครับเป็นนกสีเท่าๆครับผม ห้องกุกๆเลยครับผมโอ้ยดินขน นี่ครับเดี๋ยวเมษาปิดไว้แน่น้อยนึงครับผม เพิ่นดินน้ำลงใหม่ นี่ครับจะเลยครับผม หนึ่งกุกเสียงใหญ่นะครับเด้อผมมีขลุ่มครับตัวนี้กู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 ครับผม นี่ครับ เช้าวันที่เจ็ดพฤศจิกายนเอ้ยเช้าวันที่ห้าเนาะครับผมขอโทษครับขอโทษครับเช้าวันที่ห้าวันอาทิตย์วันที่วันอาทิตย์ที่ห้าพฤศจิกายน สองห้าหกหกครับผม นี่ครับเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นอยู่ในนี่แหละครับผมเพิ่นเป่าพี่หลอกอยู่นี่แหละครับผมปราสาทนี่ครับ บ้านอำนาจเจริญตำบลสำโรงตะเจนครับผม ติดต่อกับบ้านป้าปุ้นห่างจากบ้านป้าปุ้นประมาณ หนึ่งกมครับผมหนึ่งกิโลครับผม เดี๋ยวออกก้อนเสาครับผม ประเดิมนะเด้อพเนียดหมันพอม้วนโต๊ะที่แต้มที่สองแล้วครับผม จัดไปอย่าให้เสียครับ ขอบคุณครับ